ท่านประธานที่เคารพครับกับผมนายเลิศศักดิ์ พัฒนชัยกุล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเลยพรรคเพื่อไทย ผมขอหารือท่านประธานหนึ่งเรื่องครับ เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการเร่งรัดติดตามโครงการก่อสร้างทางเลี่ยงเมืองจังหวัดเลย ต้องกราบเรียนท่านประธานครับว่าสืบเนื่องจากจังหวัดเลยเนี่ยเป็นเมืองท่องเที่ยวณปัจจุบันมีสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียง เป็นจำนวนมากไม่ว่าจะเป็นอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยสกายวอล์กหรือผีตาโขนด่านซ้าย ประการต่อมาครับ พื้นที่จังหวัดเลยเป็นพื้นที่เชื่อมต่อระหว่างภาคเหนือกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับใครที่มาจากอุดรขอนแก่นนครพนมสกลนครจะไปเชียงใหม่จะต้องผ่านจังหวัดเลย และที่สำคัญก็คือเป็นพื้นที่ที่จะต้องไปเชื่อมต่อขนส่งผู้โดยสารไปเชื่อมยัง จังหวัดที่มีรถไฟความเร็วสูงแต่ปัจจุบันนี้ครับทางจังหวัดเลยเนี่ยยังไม่มีทางเลี่ยงเมืองซึ่งจะช่วยลดปริมาณ รถที่จะสัญจรผ่านตัวเมือง และก็ไปยังสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆแล้วก็เชื่อมต่อไปยังภาคเหนือได้ ผมจึงขอความกรุณาท่านประธานได้ประสานไปยัง กรมทางหลวงกระทรวงคมนาคมครับให้เร่งรัดในการจัดสรรงบประมาณให้กับแขวงการทางจังหวัดเลยในการก่อสร้างทางเลี่ยงเมืองต้องมีความจำเป็นครับเพราะเนื่องจากว่าหลายจังหวัดที่อยู่รอบๆจังหวัดเลยนั้นมีทางเลี่ยงเมืองทั้งหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นหนองคายอุดรขอนแก่น หนองบัวลำพู ชุมแพขอนแก่น จังหวัดเลยยังไม่มีครับและผมได้ทำ ยื่นกระทู้ผ่านท่านประธานแล้วก็มีการบรรจุกระทู้ไปตลอดระยะเวลา3สมัยประชุมนี้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมได้เลื่อนการตอบกระทู้ของผมไปทุกครั้งวันนี้ก็เช่นเดียวกันครับเป็นกระทู้สุดท้ายที่ท่านประธานได้กรุณาบรรจุไว้ในสภาแล้วท่านรัฐมนตรีแจ้งมาว่าขอเลื่อนอีกนะครับก็หวังว่าในสมัยประชุมนี้ก่อนจะมีการยุบสภากับผมจะได้มีการซักถามเรื่องนี้ไปยังท่านรัฐมนตรีเพื่อให้พี่น้องชาวจังหวัดเลยที่รอคอยให้มีทางเลี่ยงเมืองได้รับทราบข้อมูลข่าวสารความคืบหน้าของการจัดสรรงบประมาณในเรื่องนี้ครับกราบขอบพระคุณท่านประธานครับ
ครับ